สวัสดีครับ การแสดงของพวกเราในวันนี้ เราจะนำเสนอละครพื้นบ้านเรื่องปลาทูทอง เราจะมาทำความรู้จักกับหญิงผู้หนึ่ง หลังจากที่แม่ของเธอตายไปเป็นปลาทูทอง เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย ขอเชิญทุกท่านพบกับน้องเอื้อยสาวน้อยผู้น่าสงสาร ชีวิตของเธอน่าสงสาร เธอต้องทนทุกข์ทรมาน เธอเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อย ไม่มีใครได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ นี่เธอ เธอเป็นนางเอกนะ มาสนุกสนานอะไรเนี่ย
ดูสิชีวิตของเอื้อยน่าสงสาร
โอ้โห มันเปลี่ยนอารมณ์ไวมาก
มีแต่คนชอบกันแก
เล่นสกูดูผิดเลย
ชีวิตของเอื้อยน่าสงสาร
กล้วยไข่จีน
มีแม่ แม่ก็ตายกลายเป็นปลาทู
ป๋าบู
ถูกแล้วนี่มันเรื่องปลาทูทอง
เออ โอเค
ประกาศไปอยู่เมื่อ
อันนี้หลุด
แม่จ๋า
กี้ว่า
หลุดมานะเนี่ย
วันนี้แม่วันนี้ลูกเอา KFC มาให้แม่กินจ้ะ เอ้ยเห็นแม่ชอบกินไก่ในน้ำเลยเอามาให้แม่จ้ะ แม่จ๋าขึ้นมากินนะจ๊ะแม่
แล้วหลอกด่าแม่
มองมองมอง
เฮ้ย แล้วมันเรียกหมาปะวะ
เรียกเกินไปแล้วฉันเรียกแม่ฉันไม่ใช่แกฉันจะเรียกอะไรก็ได้
โอ้
แม่จ๋าขึ้นมากินนะจ๊ะแม่
ขณะที่เอื้อยให้ให้อาหารแม่อยู่นั้น ก็มีชายแปลกหน้ากับบริวารเดินผ่านมา
โอ้โหมาใช่ชายแปลกหน้าพร้อมบริวาร ภาษาหรูมาก เจ้าชายแน่
ชายหน้าแปลก
ไม่นาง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 
ๆโอ้โห
ช่างสวยซะเหลือเกิน อยากจะทราบว่าจริงๆว่าแม่นางเป็นใคร
เราชื่อเอื้อยจ๋าแล้วท่านล่ะเป็นใคร
ใจเย็นหน่อยลูกกุลสตรี
ข้ามีนามชื่อว่า พระราชาพระราชาผมจะเท้า
ดูเสนอเขาซะเหลือเกิน
เขามีแต่เจ้าชายพรหมทัต
อ๋อ แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ข้ามาดูสูงสุขทุกประชาชน
โอ้มาดูสุขทุกข์
แล้วก็ผมท่องมาแค่นี้ครับ
บทเพียงแค่นี้
แม่นางรู้ไหมตั้งแต่ข้าเกิดมาไม่มีใครสวยเท่าแม่นางเลย
โอ้โห
ข้าอยากจะบอกแม่นางว่า
สวยแรงมาก สวยแรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รักแรกคือฟันน้ำนม
ไอคนนั้นน่ะระวังเอวมันขาดนะเว้ย
รักและบนคือฟันคุดรักที่สุดคือฟันเธอ
โอ้
รักไม่เหมือนไม่เคยให้ฟัน
เดี๋ยว
เอาอีก
ไม่สวยจนหน้าชิม
โอ้ ซ้อมมาแค่นี้
ไม่จิ้มลิ้มแต่หน้าต่อย
โอ้ยไม่จริงนิดจะน่าสอย
ไม่สวยแต่ลีลาเกินร้อย
โอ้ย
ไม่เราเจ็บตรงไหนจะได้ต่อยเอาไปชิม
อีนี่ก็ล่าเหลือเกิน
เออเห็นด้วยกับมันว่ะ
แม่นางแม่นางรังเกียจข้าหรือไม่ ถ้าข้าขอแม่นางมั่นหมายด้วยแบบนี้
เจอกันแล้วก็มันเลย
เฮ้ยถ้าแต่งชุดนี้ไปหาปลาให้
และเจ็ดวันข้าจะยกยอช่อฟ้า และ
ครูว่าปลามันจะหนีหรือมันจะเข้ามาวะนะ
มารับแม่นางเข้าพิธีพิเศษ
ลืมแม่ไปแล้วล่าสุด เรียกแม่แล้วก็ไม่ไม่สนใจแล้ว
และ เข้ากับพระราชที่สว่างที่สำคัญ
และแล้วผมก็ท่องผิดจนได้
แต่วันนี้ของร้าน
อ๋อ มันเป็นมุก
ละหมดธุระของข้าแล้วอีกเจ็ดวันข้าจะมารับแม่นางนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ะ
รู้สึกว่าครูนุนี่จะกำกับการแสดงอยู่ข้างหลังนะครับ
ขณะที่เอื้อยกำลังชื่นชมกับความงดงามของแหวนอยู่นั้น ได้มีแม่เลี้ยงใจร้าย
โอ้
นางอนิถีและอ้ายสองแม่ลูกใจร้าย
ย เหมือนเรื่องซินเดอเรลล่าเลยแม่เลี้ยงใจร้าย
นางอนิถีได้เห็นนางเอื้อยนั่งอยู่ เกิดความไม่พอใจ จึงตะโกน
โอ้
ใส่ฟางใส่ฟางอยู่ไหน
เออ
โอ้ยเราเป็นแม่นะเล่นน้ำมันอยู่ดันอยู่สิ เข้าใจไหม
ครับครับโอเคครับ
นางกนิถีได้เห็นนางเอื้อยนั่งอยู่ เกิดความไม่พอใจ จึงตะโกนออกสุดเสียงอย่างไม่พอใจว่า
เห็นสายป่านไหม
ไม่เห็นอีสายป่านมันเป็นใครฉันถามถึงไหนแล้วเมื่อกี้อะโอ้ย
นี่นางเอ้ย นั่งทำอะไรอยู่ล่ะฮะ
พอดีเอื้อยเอาไก่มาให้แม่กินจ้ะแม่ชอบกินไก่
ตัวจริงเว้ยเฮ้ย
มันเปลี่ยนเสียงไวมาก
ในน้
ตัวจริงมาเลยเว้ยเฮ้ย
โถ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 น่าสงสารแม่ของแกอ่ะ มันหายไปนานแล้ว
ำแม่หนูหายไปไหนแล้วคะ แม่คณิถี
หายไปกับอีสายป่านไง แม่แกอ่ะคบชู้
แม่หนูเป็นปลาทูนะคะ
อ่าล่า ล่าสุดสายป่านไปชู
จะคบชู้ได้ยังไง
เรียกสายป่านให้ดูหน่อยสิ
ก็แม่แกอ่ะ มันไม่รู้จักรู้จักแล้วลูกตัวเองไง
เออ
แกกับแม่ของแกอ่ะไม่ได้เทียบกับความสวยของลูกสาวฉันหรอก
โอ้ ว้า
แกจำไว้เลยนะ ว่าแกอ่ะเป็นใคร
เออ
แล้วลูกสาวฉันอ่ะเป็นตัวอะไร
เป็นใครสิคะแม่ขา
เออ เป็นใครอ่ะ มึงอะเป็นใคร
เอ้าก็เป็นลูกแม่ไงคะ
โอ้โห
เริ่มเริ่มสับสน
ถ้าเจอกลางคืนนี่จะวิ่งติดกอบเลยเนี่ย
อ๋อ ลูกแม่
ดึกดื่นมาเดินคนเดียวใช้ได้กับอันนี้เลย
แหมนางเอ้ยไอ้แกแต่งตัวอะไรเนี่ย เสื้อสีฟ้า สบายสีเขียว ใส่มาทำไมอีแตะเนี่ย กระโปรงไอ้หืมสีแสบตา
เออ
ใส่มาทำอะไรอีบ้า
เออ อีบ้าเออ
ร้องไห้ทำไมฮะร้องไห้ทำไม
แม่ด่าหนูอะ
เออเซตนี้ไม่มีอะไรจะพากให้มันละหัวเราะอย่างเดียว
ฉันไม่ได้ด่าแก ฉันด่าลูกฉันนี่
ว้ายแม่ด่าหนูทำไมคะ
อื้อหือ ก็แกแต่งตัวซะขนาดเนี้ย จะไปไหนเนี่ย
เราจะไปเดินพารักคอรักค่ะแม่ค่ะ
อื้อหือไปเลย จะได้โดนกราดยิงตาย ไปเลยนะ ไปซักผ้าล้างจานหุงข้าว
จะรอดไหมอะ
แม่ก็ใช้แต่เอื้อยไม่เห็นใช้อายบ้างล่ะ
เอ๊ะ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 
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
พูดแล้วเถียง เดี๋ยวตอบเลยเนี่ย
อย่านะคะคุณแม่ค่ะอย่าค่ะคุณแม่
แล้วนี่แหวนอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีเจ้าชายเสด็จมาที่นี่อะค่ะ เจ้าชายขอเอื้อยแต่งงานอีกเจ็ดวัน เจ้าชายจะมารับเอื้อยไปอยู่ในวังอะจ้ะ
นางเอ้ยมามีแหวนของเจ้าชาย แสดงว่านางกำลังจะแต่งงานกับเจ้าชายแต่ลูกสาวฉันล่ะอื้อหือไม่ได้การละ ลูก
คิดแผนชั่ว
ลูกรู้ไหมเพราะลูกกำลังจะมีผัว
ว้าวแม่จะเป็นผัวเธอเหรอคะ
หืมว่าหรือไงได้กันเองแล้วก็มองหน้ากันไม่ติด
เออ เข้าใจคิด
เอ้ยแม่ขอดูไว้เป็นคุณตาหน่อยนะลูก
ก็ได้จ้ะ
อ่ะเอาแผ่นไป
เอื้อยนี่ก็ยอมง่ายซะจริง
อืม สวยดีนะ
ๆอ่ะเอาขึ้นไป เออ
แล้วจะคือมาทำไม
ก็มันไม่ใช่ของเราดิแม่ มันเป็นของเขา
เป็นคนดี
หืม ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอ้ย แม่ขอดูแหวนหน่อยนะลูก เมื่อกี้แม่ดูไม่ชัดเลยอะ
นี่จ้ะ
อ่ะ หลอกรอบสอง
ว้าอ่ะ ไปลูก
ทำไมแม่ทำแบบนี้กับเอื้อยล่ะนั่นมันแหวนของเอื้อยนะ เอาคืนมา
ไม่ให้ แกจำใส่กะลาหัวไว้เลยนะ คนที่จะต้องแต่งงานกับเจ้าชายคือลูกสาวฉัน ไม่ใช่แกนางเอ้ย
เราจะกลับแล้วครับนางอ้าย
ทันใดนั้น
ตัวเองตัวเองตัวเองเอายังไม่กลับ
ขบวนของเจ้าชายก็มาถึงทันที
โอ้เจ้าชาย
อ่ะเอกค่ะ
อันนั้นองคลักษ์ใช่ไหมนะ
องคลักษ์บริวาร
ครับขอเจ็บตัวหน่อยครับ
บริวาร
อุ้ยมากับเจ้าชาย
อ๋อเจ้าชายโดนจับ
เดี๋ยวส่งละครตลกต่อเลยนะคุณบี
อยู่ในวังแน่เลย พาหนูไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อ ไปสอนอครับ
สอนอพระราชวังใช่ไหมจ๊ะ
ต่อครับสอนอสถานีตำรวจครับ ขอเชิญคุณไปนะครับ
เอาละคดีพลิก
คุณอยู่ไหน
แหวนอะไร เจ้าชายให้หนูมา
อ๋อผมไม่ใช่โดยสายมันเป็นโจรขโมยร้านเพชรมา คุณถูกข้อหารักของโจร ขอเชิญคุณครับ
พลิกในพลิก
ถ้าแหวนไม่ได้อยู่กับหนูแล้วค่ะ
เอ้าอยู่ไหนครับ
เออ
อยู่กับอีนี่ค่ะ
ฉลาด ฉลาดสุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอเชิญคุณไปโรงพักครับ
ไปทำไมคะ
เอ้าก็แหวนอยู่กับคุณไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ตำรวจ
แหวนนี่เหรอคะ
คุณนึกว่า นักพากย์หนังมาจากไหน
นี่มันของแม่ฉันค่ะ แม่ฉันเอามายัดใส่นิ้วให้ฉัน อ่ะ แม่เอาคืนไป แม่ฉันเป็นคนวงการทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าคุณตำรวจต้องการพยาน เดี๋ยวฉันจะไปเป็นให้นะคะ
โอ้โห แม่ก็ไม่เว้น
ดูดู ดูมันทำแผนฉัน
อ่ะ ยังไงต่อแม่
คุณครับ ขอเชิญตัวหน่อยครับ
ตำรวจเริ่มกระดกลิ้นแล้ว
ไปทำไมคะ ไม่มีธุระค่ะ
นี่คุณอย่าเล่นลิ้นกับผมนะครับ
อ่ะ
ของกลางอยู่ที่คุณ คุณผิด แหวนอยู่ไหน ของกลางอยู่กับใคร คนนั้นไปโรงพัก
งั้นก็ขอเชิญคุณตำรวจไปโรงพักเองเลยค่ะ
เอ้าแล้วผมจะเชิญตัวเองไปทำไมล่ะ
ก็ของกลางอยู่กับคุณตำรวจ คุณตำรวจก็ต้องไปโรงพักเองสิคะ
แม่มาเหนือเมฆ
ของกลาง ของกลางอยู่กับเราแล้วนี่โถ่
เออว่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะช่วยด้วย
เข้าท่าดีว่ะ ตอนหลังกูใช้มุกนี้มั่งแหละ
เออ เมื่อกี้มีใครเรียกสายป่านหรือเปล่าคะ สายป่านก็มา ฉันเองนี่แหละสายป่าน เห็นเรียกกันทั่วประเทศเลย มีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่าคะ ฉันนี่แหละค่ะสายป่าน แม่ชื่อ เอ้ย
อ่ะ
มีน้องสาวชื่อ สายสว่าง
เออ
มีพี่ชายชื่อสายสมรค่ะ
ผ้าคลุมโต๊ะที่บ้านยังไม่น่า
ยังยังไม่ครบทั้งตระกูล
นี่ไง แม่ปลาทูทองเอ้ยแม่ปลาบูทองปลาทูทองของเธอ มันหนีมากับฉัน ฉันจับทำน้ำพริกปลาทูกินไปเรียบร้อยแล้วอยาก
แม่มาดูของฉัน
ไฮโบล่ามากเลยนะ
ฆ่าแม่กู
อะไรมึง
เศร้าอีกแล้ว
ตายพวกเราเริ่มไป
เอาไม่เศร้าแล้วครับ ตอนนี้เมื่อกี้เศร้า ผมว่ามันจะแย่กว่าไหมตุ๊บตับตุ๊บตับ
และแล้ว
และแล้ว
ความชุลมุนชุลมุนก็เกิดขึ้น พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในชุดมาทูทองเวอร์ชันตามหาสายป่าน
ละครเรื่องเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า เพราะวันหนึ่งกรรมจะตามสนอง
โอ้โหสุดยอดนะครับ อย่าทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า